หนูกินจุอะ ช่วงนี้กินเยอะ พี่ฟอนเหนื่อยไหมได้พักบ้างเปล่า ได้พักบ้างนิดหน่อย กลางเดือนแล้วเมื่อไหร่จะเข้าไปอยู่กลางใจ อยู่ตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้อวยพรวันเกิดให้เลย เอ้า ขอแปลกๆด้วยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเธอขอแปลกๆเหรอ ขอคิดก่อน โอเคได้ หนูนึกออกแหละ พอนึกถึงว่าต้องแปลกๆ เราฝันว่าฟอจออยู่บนเวทีโอ้ยอยากขึ้นเวที โอเค จับตาดูนะคะ Happy birthday โอ้ยทำไมพ่อโจเป็นคนแบบนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you พอแล้ว หนูรู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มร้อนๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนไฟบาปมันกำลังจะเข้าในหนู อยู่ดีๆมันก็นึกถึงโอ๊ย หน้าแดง พนมมือ หนูขอโทษสุมาเตอร์ พนมมือหน่อย หนูมันสัก โอ๊ยหนูปวดตรงนี้ หนูว่าข้าจะใส่ลงไปในเสื้อบุยทุกอย่าง โอเคไม่เอาละไม่ได้ไม่ได้เกินไป นรกก็แค่ <laughs> ชื่อน้ำพริก หนูขอโทษคือหนูอะเชื่อนะเรื่องบาปบุญอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบ บางทีมันก็ต้องเล่น มันเกิดเราไม่กล้า happy birthday เธอก็เธอก็บอกว่าขอแบบปกติไง อันนี้มันคือโหมดเธอแปลกถูกต้องอันนี้ ถ้าเราเธอขอมาเราก็จัดให้ นี่ถ้าได้ฟิลเตอร์พี่จอ แล้ว คือถ้าสมมติว่าแบบหนูแบบมองไปเราอาจจะได้เจอกันค่ะ โอ้ยชอบขอบคุณอะ เห็นไหมเจ้าของวันเกิดชอบมันก็คือแบบ success แล้วเห็นไหม happy เลย โอ้ยคือหนูอาจจะต้องรีบไปแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าหนูแบบ มันอะไรไฟไฟป่าไฟแล้วก็เริ่มมาแล้ว